ดูข้อหกนะฮะ เอ่อ ข้อหกเนี่ย แหม ต้องหาคอรนอก่อนครับ หาคอรนอก่อน ของไอ้ตัวตัวล่างเนี้ย สาม สอง x แล้วก็ x กำลังสองครับ หาคอรนอสามตัวนี้ก่อน เวลาหาคอรนอก็ทำอย่างเงี้ยครับมองหาตัวร่วมฮะคือ x นะตัวร่วมคือ x ก็สาม สองแล้วก็ x ครับ นะฮะเสร็จแล้วก็คือคูณทั้งหมดถูกป่ะไม่มีตัวร่วมละคูณทั้งหมดเลย เพราะนั้นคอรนอก็คือ หก x กำลังสองครับผม คอรนอคือ หก x กำลังสอง นี่คือวิธีทำข้อหกนะครับ หก x กำลังสอง ดังนั้นพี่จะพยายามทำส่วนทุกตัวให้เป็น หก x กำลังสองทั้งหมดนะครับ นะทำยังไงตามมา คือมันคือการบวกลบเลขอ่ะเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นพหุนามอ่ะก็ต้องใช้หลักการเดิมคือทำส่วนให้เท่ากัน อืม x บวกหนึ่ง ส่วนสามนะทำยังไงให้กลายเป็น หก x กำลังสองครับพี่ก็ต้องคูณด้วย สอง x กำลังสองบนล่างครับ นี่อ่ะเป็นละ เป็น หก x กำลังสองแหละ ตัวต่อไป x ลบหนึ่ง ส่วน สอง x นะ ทำยังไงให้ข้างล่างมันเป็น หก x กำลังสองครับ พี่ก็ต้องคูณด้วย สาม x ครับผม สาม x บนล่างครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ สามกับ x กำลังสองครับ ทำยังไงให้เป็น หก x กำลังสองพี่ก็คูณด้วยหกบนล่างครับจบปะ ตรงนี้ขอขีดเส้นขั้นหน่อย นะฮะจบไหม นะ ก็คือเหมือนเหมือนตอนที่เราคิดเลขอะเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวแปรเป็นพหุนาม
ครับ
นะฮะ เอาล่ะพี่จะคิดเลขแล้วนะข้างล่างอะพี่ได้ยาวๆเลยนะมันคือ หก x กำลังสองไปแล้วนะครับข้างบนพี่ค่อยๆคิดนะ อันนี้ต้องใส่วงเล็บให้ด้วยนะอืม เป็น สอง x กำลังสาม บวก สอง x กำลังสองครับ แล้วก็บวกด้วย สาม x กำลังสอง แล้วก็ลบ สาม x ครับ แล้วก็สาม หกสิบแปดครับลบสิบแปด จบ ทีนี้พี่คิดเลขข้างบนแล้วพี่ก็จะออกแล้ว ทั้งบนพจน์เยอะสุดคือ สอง เอ็กซ์ กำลังสามแต่เพราะว่าพจน์ที่มันหน้าตาเหมือนกันคือคู่นี้ คู่นี้นะฮะ เพราะนั้นก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม บวกด้วย ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบแปดครับผม ส่วนด้วย หก เอ็กซ์ กำลังสองครับ โอเค จริงๆอ่ะถ้าจะตอบตรงนี้มันก็พอตอบได้แล้ว แต่ถ้าถามว่ามันเสร็จ ถูกต้องไหมมันยังหารได้อีกนะเดี๋ยวทำให้ดู นะฮะขอเกินเวลานิดหน่อยนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะพี่หารให้ดูคือพี่ตั้งต้นที่ตรงนี้เลยนะ แล้วพี่จับหารยาวจำได้เปล่าที่เราเคยเรียน หก เอ็กซ์ กำลังสองหารยาวมา สอง เอ็กซ์ กำลังสาม เอ่อบวก ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบแปดนะครับพี่จับหารยาวมา เอ่อ ยังไงดีให้มันได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม พี่ทำไปเลยนะ หนึ่งส่วน สาม เอ็กซ์ ครับ หนึ่งส่วน สาม เอ็กซ์ เอาหนึ่งส่วน สาม เอ็กซ์ ไปคูณครับ ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสาม นะ ลบกันเหลือศูนย์นะ แล้วก็ดึงด้วย เอ่อ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองมา จริงๆมันไม่ต้องหารยาวแล้วนะโอเคโอเคพี่ขออภัยเพราะนั้นพี่ไม่หารแล้ว เพราะว่าตัวล่างมันไม่ใช่พหุนามแล้วมันเป็นเอกนามมันไม่ต้องหารแล้วสภาพนี้จบที่ตรงนี้ดีกว่า นะไม่งั้นเดี๋ยวพี่ทำน้องสับสนขออภัยนะไม่หารแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจ นะครับอ่ะตอบเท่านี้พอ โอเค